ผมก็ขับไปตามที่เขาบอกก็เลี้ยวเข้าซอยไปปรากฏว่าซอยที่เราเลี้ยวเข้าไปอะครับ แทนที่มันจะเป็นถนน
อืม
ถนนที่แบบลาดยางเนี่ยมันเริ่มเป็นถนนที่ เป็นเขาเรียกหินคุก
ลูกรัง อื
แดงๆเข้าไปเรื่อยๆสองข้างทางเนี่ยมีแต่สวนกล้วย
ม ๆ ๆ
ไม่มีอะไรเลยบ้านคนก็ไม่มีเป็นสวนกล้วยกับคลองเส้นเล็กๆเหมือนวิ่งเลียบคลองเส้นเล็กๆเข้าไปเรื่อยๆพอเราเลี้ยวเข้าไปตามที่เขาบอกปุ๊บทางที่มันมีสองเลนที่แบบรถมันสามารถสวนกันได้มันเริ่มเบียดกลายเป็นเลนเดียว
ครับ
และสวนกล้วยที่เราเห็นมันก็เริ่มเป็นต้นหญ้าสูงๆสูงๆสูงๆเข้าไป
นี่มัน ร ในเรื่องเล่าผีเลยนะเนี่ย
แปลกมากครับคือคือมันเป็น
<chuckles> เออ
feel นั้นเลยแล้วผมไปคนเดียวแล้วแบบประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะแต่ว่าเวลาเลี้ยวเข้าไปในจุดตรงนั้นนะมันเหมือนเป็นคล้ายๆใต้ทางด่วนสูงๆครับมันก็จะมืด
เออ อืม ครับ
ค่อยๆแบบครึ้มไปเรื่อยๆจนเข้าไปถึงหน้าบ้านเขาอะ
อืม
ผมไปถึงตรงจุดที่เขาบอกว่าให้หยุดให้จอดรถตรงนั้นนะ พอไปจอดปุ๊บ สองฝั่งของของทางเข้าบ้านอ่ะมันเป็นคลองเป็นเหมือนเวิ้งน้ำ
ครับ
แล้วก็มีบ้านแบบ เป็นบ้านชั้นเดียวอ่ะครับ
อืม
ปลูกอยู่ตรงกลาง แล้วมีแต่ต้นไม้ล้อมหมดเลย
อืม
แวบแรกที่จอดรถ เราเห็นว่า มีเด็กอะวิ่งเล่นอยู่สองสามคน
อา
รอบๆบ้านเขา ก็ได้ยินเสียงเด็กเหมือนคึกคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วพอเราจอดปุ๊บเราก็โทรหาเขาบอกว่าพี่ ผมถึงแล้วนะตามที่พี่บอกให้ผมมาแล้วก็ขับรถเข้าไปในบ้านเขาแล้วจอดรอเขาอยู่ สักพักหนึ่งครับเขาก็เดินออกมา เป็นผู้หญิงรูปร่างผอมๆ
อืม
ใส่ชุดแบบอ่าเป็นเหมือนคนสวนนะครับเป็นชุดแบบลายสก๊อตแขนยาว
อืม
แล้วก็ผอมหน้าตอบๆหน่อย เสียงกับรูปร่างเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเสียงที่เราได้ยินโอเคแล้วก็ลงจากรถแล้วก็สวัสดีบอกว่าครับ ก็ ไหนตรงไหนให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยปรากฏว่าสิ่งแรกความแปลกก็คือพอเราลงจากรถปุ๊บเสียงเด็กที่วิ่งเล่น
อืม อืม
เด็กที่เราเห็น
ครับ
ไม่มีเลย
เงียบ
บ้านเงียบกิ๊บ แล้วเขาก็บอกเราว่าเนี่ยเขาอะอยู่คนเดียวมานานแล้ว
อืม
ผมก็บอกว่า แต่เมื่อกี้ตอนผมขับรถเข้ามาผมยังเห็นเด็กวิ่งเล่นเลยนะยังเห็นเด็กอยู่เลยเขาบอก
ครับ
เดี๋ยวก็รู้
อืม
บอกผมอย่างนี้
อืม
ด้วยความสีหน้านิ่งๆเลยผมบอกงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับก็เดี๋ยวพี่เล่าให้ผมฟังละกันแล้วเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจที่บ้านหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเพราะพี่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่
อืม
ข้างในบ้านอย่างเดียวคือเขาบอกว่ามันก็จะมีแบบเด็กคอยเล่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็ ก็สำรวจวนไปรอบๆบ้าน เวลาเราวนเนี่ยบ้านมันจะเป็นสี่มุมบ้านใช่ไหมครับ
ครับ
พอเราเดินมามุมนี้เราก็เห็นเด็กแวบเข้าไป
อืม
เหมือนเห็นหลังเด็กไวๆวิ่งผ่านวิ่งแบบแวบเข้าไปแล้วก็บอกว่าจะอยู่คนเดียวได้ไงวะเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ามีแบบเด็กอาจจะมีลูกมีหลานเขาอยู่รอบๆข้าง
อื อ ๆ ๆๆ อา
ก็วนไปไม่ว่าจะมุมไหนเราก็เห็นเป็นหลังเด็กวิ่งไวๆทุกมุมบ้านเลย